อัปเดตรถเข้าใหม่กับ Yaris แฮชแบ็กห้าประตูราคาสุดพิเศษเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ
ประเสริฐผล ประเสริฐผล ประเสริฐผลยูสคาร์รับรองจะถูกตา รับรองจะถูกใจ ประเสริฐผล ประเสริฐผลมีรถให้เลือกหลากหลาย อยากบอกว่าออกง่ายๆ ไม่เชื่อก็ลองดู ประเสริฐผล ประเสริฐผลมีรถสวยๆเรียบหรูประกาศให้โลกได้รู้ รับรองจะถูกใจ ประเสริฐผล ประเสริฐผลมีของแถมมากมาย รถมือสองต้องยกให้
สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องมีมี่ประเสริฐผลยูสคาร์อีกแล้ว อย่างที่หนูขึ้นหัวไปว่าอัปเดตรถเข้าใหม่คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เพิ่งจอดได้ประมาณ หนึ่ง วันนะคะเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลย กับ Yaris แฮชแบ็กห้าประตูนะคะ ก่อนจะไปชมการรีวิวรอบคันฝากพี่ๆกดติดตามกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะคะ พี่จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆจากทางเราที่ประเสริฐผลยูสคาร์ตอนนี้เรามีสาขาย่อย ยี่สิบสาม สาขาทั่วไทย ส่วนสำนักงานใหญ่อยู่ที่จังหวัดนครพนมค่ะพี่ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนจัดส่งรถฟรีถึงหน้าบ้าน มีรับประกันหลังการขายให้ทุกอาการ สาม เดือน สามพัน กิโลนะคะ ส่วนรับประกันเครื่องเกียร์ของคันนี้จะอยู่ที่ หนึ่ง ปี หนึ่งหมื่น กิโลนะคะ มาค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามารีวิวรอบคันคันนี้กันก่อนเลย สวยมากพี่ ได้เป็นสีขาวเรามียกทับอยู่นะ ไม่ได้มีแค่คันนี้คันเดียวบอกเลยว่ามีเยอะมาก มีพี่น้องแบบเยอะสุดๆนะคะ กับ Yaris แฮชแบ็กห้าประตูไฟหน้าให้เป็นไฟหน้าฮาโลเจน ไฟตัดหมอกยังไม่มา แต่ถ้าใครอยากใส่อยากได้แจ้งเราได้ แต่อาจจะไม่ได้ฟรี เพราะว่ามันไม่ได้มาในช่วงโปรโมชั่น แต่ถ้าใครไม่อยากพลาดโปรโมชั่นก็ฝากกดติดตามไว้ได้เลย จะได้ไม่พลาดโปรเวลาแบบเอ้ย แถมไฟตัดหมอก แถมจอ Android แถมกล้องติดรถยนต์อย่างเงี้ย ฝากกดติดตามไว้ได้เลยนะคะ สวยมาก มีไฟแบบไฟฮาโลเจนอย่างดีเลย แล้วก็ ไฟตัดหมอกยังไม่มาเนาะ อย่างที่หนูแจ้งไปนะคะ ใครอยากได้ <laughs> อยากใส่ก็ใส่ได้ อยากได้ อยากได้ดึงดอกดึงดัง มา มามาในส่วนของซุ้มล้อกันบ้างนะคะ บอกบอกเลยว่ามีพี่น้อง <laughs> พี่น้องเยอะอะไรประมาณนี้ มา แล้วก็ในส่วนของล้อ ล้อนอกจากเป็นล้อกระทะนะ ไม่ใช่ล้อแม็ก แล้วก็เดี๋ยวขอ โอ้โห ตากล้องมาสติหลุดมากเลยตอนนี้ แล้วก็เดี๋ยวนะ ขอหาก่อน ไหนอะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง อู้ยางปีใหม่เลยนะ ตัวรถอะหนูยังไม่ได้แจ้งนะว่าเป็นรถปีอะไร ตัวรถอะปี สองพันสิบหก แต่ว่าตัวยางอะได้ปี ยี่สิบสอง เลยนะพี่ยางปีใหม่เลยนะคะ เอ่อ ล้อแม็กขอบ สิบห้า หนึ่งแปดห้า ทับหกศูนย์ อาร์ สิบห้า เอ้ยไม่ใช่แม็ก ล้อกระทะขอบ สิบห้า นะคะนี่ แล้วก็กระจกมองข้างพับเก็บไฟฟ้า แต่ว่าไฟเลี้ยวยังอยู่ข้างแก้มนะ ถ้าเป็นปี สิบหก ถ้าปี สิบหก อย่างเงี้ยยังอยู่ข้างแก้มเหมือนเดิมนะคะ ในส่วนของถัดมาก็ มือเปิดก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลย นี่ แต่ว่าคิ้วกันสาดน้องไม่อยู่แล้วนะ แต่ถ้าใครอยากได้แจ้งได้ มันมีอยู่นะ แบบว่าไม่ใช่แค่คันนี้คันเดียว บางคันก็มี บางคันก็ไม่มี มันแล้วแต่เจ้าของเดิมที่เขาถอดหรือไม่ถอดแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็มาค่ะในส่วนของด้านหลังเดี๋ยวพามาดูว่าได้อะไรบ้าง มีอะไรมาให้บ้าง ไหนดูซิ มีเสาอากาศนะคะ มีเสาอากาศ มีชุดแต่งสปอยเลอร์ เป็น เป็น เป็นเดิมๆนั่นแหละ ไม่ใช่ชุดแต่ง เป็นเดิมๆนะคะ มาพร้อมโลโก้ TOYOTA YARIS ตัวคันนี้ได้เป็นตัว E นะคะ ได้เป็นตัว E แต่ถ้าใครอยากได้ตัวท็อปตัว G แอด <laughs> นี่เลย ช่องทางติดต่อด้านล่างได้เลยนะคะ คันนี้จะเป็นตัว E เป็นตัวรองนะ ปี สิบหก ไฟท้ายทุกอย่างใช้งานได้ปกติและห้องเก็บสัมภาระนะคะ โอ้โห คันนี้คือไม่ใช่อะไรนะ ที่ติดทิชชู่มาก็คือเราติดฟิล์มมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เราติดฟิล์มให้ใหม่มาแล้วเรียบร้อยเด้อ นี่ น็อตทุกอย่างเดิมๆเลยพี่นะคะ น็อตแท้เลยนะ ไม่มีขยับไม่มีถอดเลย สวยมาก แล้วก็ที่เก็บสัมภาระก็เก็บได้เยอะด้วยนะคะ นี่ สามารถวางด้านบนอีกได้อีกชั้นเลยนะ วางด้านบนได้อีกชั้น เก็บสัมภาระได้เยอะ ไหนดูซิมีอะไรให้เอ่ย อ่า ตึง เป็นชุดล้ออะไหล่ให้นะ ตรงด้านล่างจะเป็นชุดล้ออะไหล่ให้พร้อมอุปกรณ์ต่างๆเลยนะคะ แล้วก็ โอ้โห จุของได้เยอะเหมือนกัน ได้ทั้งจุของ ได้ทั้ง ชุดเปลี่ยนล้ออะไหล่ ดีงาม แต่ทุกวันนี้เหมือน เหมือนเท่าที่เห็นน่าจะไม่มี ไม่ค่อยมีชุดล้ออะไหล่แล้วเนาะ ปีที่แบบว่าเป็นปีใหม่ๆหน่อยอะ มาเดี๋ยวพามาดูภายใน ชืบ ไหนดูซิ มีอะไรให้บ้าง อย่างที่หนูแจ้งไปคันนี้ติดฟิล์มมาให้รอบคัน อาจจะมีเอ่อทิชชู่ในขอบต่างๆของกระจกนะ น้องจะเป็นเบาะผ้าอย่างดีเลยพี่ น้องเป็นเบาะผ้าอย่างดี อ๋อมันมืดใช่ไหมฝั่งนู้น มันมืดใช่ไหม นี่ อ่ะ เบาะผ้าอย่างดีเลยค่ะพี่ๆขา แล้วก็กว้างนั่งสบายมากนะคะ นี่สวยมาก คันนี้อ่ะไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน สำหรับคันนี้ไมล์ แปดหมื่นเก้าพัน ได้เป็นพวง อ่า มาลัย power พวงแบบเว้นวรรคได้ <laughs> พวงมาลัย power หน้าจอวิทยุนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เบาะผ้าอย่างดี ด้านบนก็ไฟทุกอย่างใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลยพี่ แอร์แบ็กน้องมีให้ครบทุกจุดนะคะ ตึ๊บ นี่ จ๊ะเอ๋ <laughs> ที่บังแดดก็มีที่กระจกให้ทั้งที่นั่งตรงคนขับและข้างคนขับเลย สะดวกสบายสุดๆ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตรงคอนโซลนี้ก็มีเอ่อช่องอ่าหัวแปลง power outlet สิบสอง โวลต์ แอร์อัตโนมัติ โอ้ แอร์ manual พูดผิดพูดถูกหมดแล้วนะคะ แล้วก็ โอ้โห เฮ้ย มันสวยนะพี่ ย้ำนะว่าตัวรถปี สิบหก แต่ว่ามันสวยมาก ไม่ยังไม่เป็นคุณระบบกุญแจ keyless นะ ยังเป็นแบบกุญแจอยู่ ดีดีไปเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องว่ามี เดิมๆไหมว่ามีรอยสนิมหรือรอยน็อตขันอะไรไหมเดี๋ยวพาไปดูค่ะ ชืบ อาจจะรวดเร็วนิดนึงนะ เพราะว่า คันนี้รีบรถรีบรีบไป <laughs> พี่คม อยากโชว์เหรอตากล้องอย่าออกกล้องแม่ เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเอาลง อย่าอย่าตัดทิ้งนะช็อตเมื่อกี้เนี่ยอย่าตัดทิ้งนะเอาลงนะ ตึงมา เดี๋ยวพามาดูหัวน็อตไหนดูซิโอ้โห น็อตแท้นะพี่พี่ เฮ้ยแจ่มมาก น็อตแท้ไม่มีนะคะ ไม่มีกออะไร น็อตแท้ไม่มีขยับ นะคะ นี่ไม่ว่าจะเป็นหัวน็อตหรือ sealer ต่างๆ ทุกอย่างเดิมๆเลยนะพี่ ถึงจะเป็นปี สองพันสิบหก แต่ว่าทุกอย่างน้องเดิมๆเลยนะคะ เดี๋ยวขอเช็ค ฝากระโปรง เดิม น็อตทุกอย่างเดิมเม็ดอาร์คต่างๆเดิมนะคะ แก้มซ้ายคานหน้า อะไรทุกอย่างอย่างเดิมๆนะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง ไอ ค่ะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง ไอ ปี สองพันสิบหก ชิบเดี๋ยวขอปิดก่อน พี่ๆพอมันหลุดแล้วก็ต้องขออภัยด้วย คลิปนี้ขออภัยอย่างสูงเลยนะคะพี่ๆค่ะ เพราะว่าเป็นคนเซนเตอร์แล้วตากล้องก็อยากออกกล้องเองอะไรประมาณนี้ อ่ะเป็นยังไงกันบ้างนะคะพี่ๆถูกใจไหมเอ่ย Yaris แฮชแบ็กห้าประตูฟรีดาวน์น้องผ่อนแค่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะพี่ สวยมาก ผ่อน ห้าพัน นะ เจ็ดปี แปดสิบสี่ งวดเลย คุ้ม ไม่ได้มีแค่คันนี้คันเดียว มีเยอะแต่แล้วเอ่อมีเยอะในสต็อกบางคันอาจจะไม่ได้หน้าจอวิทยุมีการเปลี่ยนหน้าจอมา เป็นหน้าจอทัชสกรีน ใครได้แบบว่าถ้า โอเคคันนั้นยังไม่อนุมัติก็ดวงดีไป แต่ถ้าคันไหนอนุมัติก็จะเหลือเป็นหน้าจอวิทยุอะไรบ้างประมาณนี้นะคะ ถ้าใครชอบคันนี้ก็ติดต่อมาช่องทางด้านล่างนี้ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรบริษัทหรือ แอด ไอ ดี บริษัทได้เลย แอท พี เอส สามสี่ เวียดนำหน้านะคะสำหรับรอบนี้เดี๋ยวจะขออนุญาตลาไปก่อน ถ้าใครชอบก็ติดต่อมาได้เลยสำหรับรอบนี้สวัสดีค่ะ
ประเสริฐผล ประเสริฐผล ประเสริฐผลยูสคาร์รับรองจะถูกตา รับรองจะถูกใจ ประเสริฐผล ประเสริฐผลมีรถให้เลือกหลากหลาย อย่าบอกว่าออกง่ายๆ ไม่เชื่อก็ลองดู ประเสริฐผล ประเสริฐผลมีรถสวยๆเรียบหรูประกาศให้โลกได้รู้ รับรองจะถูกใจ ประเสริฐผล ประเสริฐผลมีของแถมมากมาย